สติตั้งมั่นคือการมีตัวตน สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ เห็นชื่อวัดแล้วเป็นยังไงครับ รู้สึกสนุกไหมฮะ เดี๋ยวใครรู้ก็ทายมานะครับว่า วัดเก่าโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เมื่อกี้ผมจ่อหัวว่า สติตั้งมั่นมีคือการมีตัวตนนะฮะ พอดีได้ไปดูคลิปหนึ่งนะเขาบอกว่าการมีสติตั้งมั่นก็คือการมีตัวตนนะฮะ จริงๆเนี่ย ตอนแรกอ่ะท่านพูดถูกแล้วนะฮะว่าการที่มีสติตั้งมั่นก็คือยังมีตัวตนอยู่ แต่ทำไมถึงต้องมีตัวตนอยู่ เพราะว่าเราจะต้องมีสติตั้งมั่นเพื่อมีกำลังของสติก่อนนะฮะ มีคนขออภัยนะฮะยุงเยอะมากนะครับก็นะฮะก็ต้องมีตัวเราจะต้องมีสติตั้งมั่นก่อนไงครับ ถ้าเราสติไม่ตั้งมั่นเราก็ไม่สามารถที่จะระลึกรู้ได้ใช่ไหมฮะว่าเราจะหยุดกระบวนการทำงานของขันธ์ห้ายังไงใช่ไหมฮะนี่แหละฮะถ้าเราไม่เข้าใจกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าเวลาไปฟังเราก็นึกอยากจะพูดอะไรยังไงก็ได้ใช่ไหมฮะว่าถ้าสติตั้งมั่นมันก็คือการมีตัวตนนะยังมีตัวตนอยู่นะฮะท่านพูดไม่ผิดหรอกครับ ตอนแรกอ่ะมันจะต้องมีสติตั้งมั่นก่อน เพื่อถึงที่สุดแล้วนะฮะเพื่อถึงที่สุด มันก็จะต้องใช้สติตัวนี้แหละ เพื่อยับยั้งอะไรฮะ ตัวกิเลสนะฮะผมพูดเรื่องขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ผมพูดบ่อยมากใช่ไหมฮะเพราะอะไรครับเพื่อให้เราเห็นตัวกิเลสตัวที่มันปรุงแต่งใช่ไหมครับ หรือตัวอุปทานหรือตัวอวิชชาเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่มีสติตั้งมั่นพอไม่มีทางที่จะเห็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าสติตั้งมั่นคือการมีตัวตน ท่านก็พูดไม่ผิดนะฮะแต่ตอนแรกมันจะต้องมีตัวตนก่อนนะฮะผมไม่คัดค้านเลยว่าการมีตัวตนในช่วงแรกมันจำเป็นจะต้องมีตัวตนก่อน เพราะเรายังไม่เกิดปัญญาใช่ไหมฮะเพราะเรายังไม่เกิดปัญญา มันก็ต้องมีตัวตนก่อน เมื่อไรที่มันเกิดปัญญานั่นแหละมันถึงจะสลัดออกหมดเลย การที่จะเกิดปัญญาก็ต้องเข้าใจเรื่องขันธ์ห้านะฮะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันทำงานเนี่ยทำงานยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นมันถึงต้องมีคนชี้ไงฮะถึงต้องมีคนชี้ให้เห็นนะฮะ นะฮะถึงต้องมีคนชี้ให้เห็นว่า มันทำงานยังไงแล้วจะหยุดยังไงนะฮะ ถ้าไม่มีคนชี้ให้เห็นก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้นะมันก็ จะทำงาน แบบ พรึบไปเลยเนี่ยเพราะถึงนั้นมันจะต้องมีคนชี้ให้เห็นว่า มันจะหยุดได้ยังไงใช่ไหมฮะนี่แหละฮะมันถึงต้องมี สติเพื่อตั้งมั่นนะฮะ แต่สาย ที่เขา ดูจิตดูใจอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะฮะ แต่ท่านก็ต้องระวังนะฮะว่า กิเลสมันซ่อนไหมนะฮะมันซ่อนมันแอบไหมนะฮะ นะครับ นะฮะ ไม่ใช่ว่า สติตั้งมั่นแล้วมันจะต้อง อยู่กับสติตลอดไปอย่างนั้นนะฮะ อันนั้นถูกต้องครับมันจะต้องมีมันมีตัวตนแน่นอนถ้าเรายังไปจดจ่ออย่างนั้นนะฮะ แต่ในสติตั้งมั่นในที่นี้คือการ ไม่จดจ่อนะฮะ คือมันจะรู้ระลึกรู้อยู่ตามธรรมชาติ ของสติเลยนะฮะ นั่นแหละมันจะต้อง ถึงจะต้องมีการกระตุกให้เห็นไอ้ตัวกิเลสเนี่ย สายอื่นเราไม่ว่ากันฮะมันก็การพูดธรรมะมันก็มีหลายหลากหลายสายแต่ สิ่งที่ผมพูดคือพยายามที่จะให้เห็น กระบวนการทำงานของ ขันธ์ห้าให้มันชัดเจนนั่นแหละฮะ เพื่อที่จะเห็นไอ้ตัวกิเลสหรือตัวอุปทานชัดเจนนะฮะ นั่นแหละฮะส่วนสายอื่นจะว่ายังไงก็ ว่ากันไปนะฮะเพราะว่าธรรมะมันมีหลายสายถ้าคนที่ไม่ ชอบฟังในสิ่งที่ผมพูดก็ท่านก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านไปได้เลยนะฮะ นะครับ นะฮะ นั่นแหละฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูดตามประสบการณ์เท่านั้นเองนะฮะประสบการณ์ที่ ได้พบได้เจอมาถ้านอกเหนือจากประสบการณ์ผมก็ไม่สามารถที่จะ พูดได้นะฮะ ธรรมะต้องพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้เท่านั้น ถ้า ไม่พูดในสิ่งที่ตัวเองรู้ ก็หลงรู้หลงคิดนะฮะ ธรรมะมันจะต้อง เข้าใจการทำงานของขันธ์ห้าแล้วเราจะเข้าใจทั้งหมดเลยว่า อ๋อมันอย่างนี้นี่เองฮะ ถ้าดับกิเลสตัวหนึ่งมันก็จะดับได้ตัวโดมิโนตัวแรกดับมันก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะ นี่แหละฮะ ไม่ใช่ว่า จะดูจิตว่าง นะฮะ แล้วก็ ไม่สนใจกิเลสนะฮะ ถ้าอย่างนั้นนะในสมัย อุทกดาบสก็คง บรรลุอรหันต์ไปแล้วใช่ไหมฮะ พระพุทธเจ้าก็ได้การดูลมมาจากอุทกดาบส ก็ไปเจอความว่าง แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวจบ เห็นไหมฮะ นั่นแหละฮะการดูลมหรือว่าไปดูจิตว่าง อันนี้เราก็ต้องระวังนะฮะเพราะว่า ขนาดพระองค์เข้าถึงแล้วพระองค์ก็ยังบอกว่า มันยังไม่ใช่เห็นไหมฮะมันยังไม่ใช่ตัวจบ เห็นไหมครับ นะฮะ ขออภัยนะยุงอาจจะเยอะไปหน่อยแต่มันก็เป็น สภาวะธรรมให้เราเห็นว่า ก็ เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ได้ไปฆ่ามันมันอยากกินก็กินไปนะ <laughs> ก็ อยากกินก็กินไปหูก็คันนะฮะมันกัดหูนะฮะ เราก็แค่รู้สึกนะฮะ ไอ้คำว่าคันหรือกัดหูมันก็แค่เป็น คำพูดสมมุติขึ้นมา แต่อาการนั่นแหละอาการนั่นแหละคือของจริง เห็นไหมฮะ อาการนั่นแหละคือของจริงอาการที่มันไม่มีคำพูดแต่มันรู้อยู่เห็นไหมฮะ มันรู้อยู่ นี่แหละฮะ นี่แหละฮะคือ ถ้าเราไปเข้าใจว่าความว่างนั่นคือ นิพพาน อันนั้นให้ระวังดีๆนะฮะ ความว่าง มันมีนะฮะ แต่มันต้องดับกิเลสให้ได้ก่อน นะดับอุปทานให้ได้ก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าเราไปคิดเอาว่ามันว่างแล้วมันจบ ได้นิพพาน อันนี้ต้องระวังนะครับต้องเราทุกคนต้องระวังดีๆนะฮะ เพราะฉะนั้น ต่อให้คุณมีความว่างคุณก็ต้องเข้าใจว่าขันธ์ห้าตัวไหนที่มันยังไม่ดับนะฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนชี้ให้เห็นว่า มันอะไรล่ะ กิเลสตัวไหนที่มันยังไม่ดับมันจะต้องมีการกระตุกจิตกระชากใจให้เห็นว่า มันดับจริงหรือเปล่านะฮะมันดับจริงหรือเปล่ากิเลสที่มันนอนเนื่องมันดับจริงหรือเปล่านั่นแหละฮะ เพราะนั้นมันต้องมีคนชี้ให้เห็นว่า เพราะฉะนั้นถ้าฟังผมครั้งแรกเนี่ย ท่านไม่เข้าใจหรอกนะฮะ แต่ท่านฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆฟังไปเรื่อยๆ แล้วท่านจะเข้าใจนะท่านจะเข้าใจว่า ผมกำลังสื่อสารเรื่องอะไรนะฮะ ผมกำลังสื่อสารเรื่องอะไรให้ท่านเห็นอะไร ให้ท่านเห็นอะไรกระบวนการทำงานของ ขันธ์นะฮะนะฮะ หรือเวทนาที่มันเกิดเนี่ยอย่างผมที่กำลังเกิดอยู่เนี่ยผมก็รู้อยู่ใช่ไหมฮะ ผมก็รู้อยู่ ว่ามันเกิดอะไรใช่ไหมฮะ เอาละครับ นี่แหละฮะก็อาจจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าท่านใครเคยมาที่นี่น่าจะเคยเห็นนะฮะ ที่นี่คือ ทางขึ้นดอยพระธาตุจอมกิตินะครับ ทางขึ้นดอยพระธาตุจอมกิตินะฮะเดี๋ยวผมจะ แผนกล้องให้เห็นนะฮะว่า ทางขึ้นมันขึ้นไปอย่างเงี้ยขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะฮะ ก็ชื่อวัดก็คือวัดสวนสนุกเป็น พระธาตุโบราณนะ พระธาตุจอมกิติก็คือ หนึ่งในสถานที่ที่ผมตั้งปณิธานไว้ขอให้พบเจอกับ เส้นทางธรรมหรือผู้รู้จริงๆนะฮะ ผมก็ได้มาเจออาจารย์กันนะฮะ มาเจออาจารย์กันผู้จบภพชาตินะฮะ นั่นแหละฮะแล้วก็พาไปเจอกับ อาจารย์วิทย์นะฮะ ก็กระตุกให้เห็นว่า จริงๆอะไรที่มันคามันค้างเราอยู่ นะฮะ ผมก็ไม่เคยลบหลู่ครูบาอาจารย์นะฮะต่อให้อาจารย์ท่านจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ นะฮะ ก็ยัง นับถือ เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้ลบหลู่ดูถูกครูบาอาจารย์นะฮะ นี่แหละฮะ ตอนนี้ยุงเยอะมากครับก็จะ6 โมงนะฮะจะ6 โมงแล้วนะฮะ ยุงเยอะนะฮะ นั่นแหละฮะ ก็ นะฮะ คงจะอยู่อีกหลายวันนะฮะอยู่ที่เชียงแสนนะฮะ กำลัง จะสร้างบ้านนะฮะแล้วก็ ให้แฟนเขาอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วเราก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ ยึดติดกับบ้านช่องอยู่แล้ว ผมไปนอนตรงไหนก็ได้นอนวัดนอนอะไรก็ได้แต่ว่า เราจะละทางโลกและปล่อยให้ ครอบครัวลำบากอันนั้นก็ ไม่ถูกนักนะฮะ เราจะเอาตัวเองรอดแต่ว่าครอบครัวลำบาก นะฮะ ก็ไม่ถูกนะฮะ เพราะฉะนั้น ทำให้เขาซะนะฮะ ที่เหลือก็ ว่ากันตามเหตุตามปัจจัยนะครับ นั่นแหละฮะก็ช่วงนี้ก็ผมจะอยู่หลายวันถ้า ใครมีอะไรที่จะสอบถามแม่ชีก็ แม่ชีสมพิษก็โทรไปนะฮะ 0951902035 นะฮะโทรไปคุยกับแม่ชีนะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะโดยเฉพาะผู้หญิง หรือผู้ชายก็ได้นะฮะ แม่ชีสมพิษไม่ธรรมดาผมบอกเลยนะฮะหรือจะโทรมาหาผมมันติดตรงไหนโทรมานะฮะโทรมานะฮะ ในแนวของผมถ้าฟังผมเรื่อยๆแล้วเอ๊ะทำไมผมก็ฟังแล้วทำไมผมยังไม่เข้าใจครับก็โทรมานะโทรมาคุยกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนะอันนี้ก็ เจอสภาวะ เยอะนะฮะ ก็ให้เราเห็นสภาวะนะรู้ว่า อาการนี้มันเป็นยังไงท่านก็คงจะเคยเห็นอาการเหมือนผมแหละแต่ว่าไม่มีใครมาบอกให้ท่านรู้แค่นั้นเองนะฮะเนี่ยอาการที่มันกำลังเป็นอยู่เนี่ยนะฮะ เพราะอะไรครับนี่แหละมัน มีเหตุนะฮะ มีเหตุนะฮะ นั่นแหละครับธรรมะก็ ง่ายๆอย่างนี้แหละครับไม่มีอะไรมากมายหรอกนะฮะ แค่รู้สภาวะธรรม สติตั้งมั่นนะฮะ ผมพูดเรื่องสติตั้งมั่นเพราะอะไรครับ ถ้าสติเราตั้งมั่นไม่พอมันรั่วมันไหลแล้วก็จะไม่สามารถที่จะ ดับกิเลสได้มันก็จะฟุ้งไปทั่วนะฮะเนี่ยนะเราต้องใช้กิเลสเพื่อละกิเลสเนี่ยนี่คือหลักการที่ผมใช้นะฮะ ถ้าไม่ละกิเลสไม่มีทางครับ การไปจมอยู่กับความว่างยังไม่ใช่นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ไปปรามาสหรือว่าไปดูถูกใครนะฮะแต่ว่า เมื่อท่านอยู่กับความว่างท่านก็ต้องกลับมาพิจารณาดูกายว่า ไอ้ส่วนไหนที่มัน ยังฟุ้งหรือ ยังไม่ดับนะฮะ นิวรณ์ห้า หรือ อะไร อะไรที่เขาพูดกันน่ะผมก็ไม่ค่อยถนัดพูดหรอกนะฮะไอ้พวก ไอ้อย่างนั้นน่ะนะฮะ ผมพูดบ่อยนะฮะก็ นั่นแหละฮะ นะครับ ผมพูดบ่อยเรื่องนะฮะ โภคิยธรรม37ประการนั่นแหละมันท่านเหลือตัวไหนนะฮะ ก็ไปไล่ดูเอานะฮะ นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมสอนก็คือการกระตุกกระชิดใจให้เป็นโป้งเดียวจบไปเลยนะฮะธรรมะมันต้องมีจุดจบครับ ไม่ใช่เรียนรู้ไปแล้วก็หาจุดจบไม่เจอไม่ใช่มันต้องมีจุดจบนะฮะธรรมะมันต้องไปให้สุดนะฮะไปให้สุดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่ รับชมจนจบนะฮะแล้วก็ใครที่ตั้งปณิธานว่าขอให้ จบภพชาติในชาตินี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จนะฮะ ในชาติปัจจุบันไม่เกิน7วัน7เดือน7ปียังนานไปนะฮะกับเส้นทาง ธรรมะนะฮะ ธรรมะเนี่ย ถ้าเราคิดว่า เราจะจบในชาตินี้เราก็จบได้นะ แต่ถ้าเราคิดว่าไม่จบ มันก็ยากนะมันจะมีอะไรที่ปิดบังเราไว้หมดนั่นแหละฮะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขทางโลกและทางธรรมนะครับสวัสดีครับ